In a group, but sort of loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so.
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ Channel Blue Fire Gamer นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง Alpha Build สิบเอ็ด นะฮะ อยู่กับซีรีส์ Let's Play นะครับ ก็มาเริ่มต่อเลยนะครับ ก็นะทำไมไม่มีเสียงวะ อ๋อ มีอยู่แต่เสียงเบา โอเคฮะ ก็ใน part นี้นะ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีว่าผมอะได้ออกแบบบ้านเอาไว้แล้วครับ ในหัว ไม่ใช่ในหัวหรอก ออกแบบบ้านไว้ใน map เออไว้แบบ map map นึงนะครับ มันไม่ได้ map หรอก เออ มันเป็นแบบผมคิดเอาไว้ไงว่าคือจะสร้างแบบไหนนะ ผมคิดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำกันในวันนี้นะฮะ อือฮึ เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเมื่อกี้หายเนี่ย หากรรไกรพูดไปแล้วหายาก กรรไกรอยู่ในตัวเรานี่หว่า นะครับ ก็ทำไมทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้มาเล่นเอิมนี่เลยวะ ไม่ค่อยได้มาเล่นซีรีส์นี้เลยวะ นี่ความรู้สึกผมนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นะฮะ ชุบ เก็บโน่นโอเค อืมฮึ อันดับแรกนะ เดี๋ยวผมต้องขอไปเคลียร์บ้านบ้านที่ผมสร้างนั้นก่อนก็คือต้องไปพังทิ้งทิ้งแล้วก็ใหม่นะฮะ ชุบ อ้าวโจ้ไม่โดน <laughs> เมื่อกี้ไม่โดนนะ โอเค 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 เลาะทิ้งเลาะทิ้ง เป็นใน pickaxe เรามีกี่อันวะเนี่ย นี่ไป craft อีกอันนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อ อันนี้มันพัง เฮ้ย อย่าวิ่งมาก อย่าวิ่งมากนะ อย่าวิ่งมาก ชุบ อย่าวิ่งมากดิ กระโดดแม่ง ไม่ใช่นะครับ อือฮึ เอาปลาไปเผาซะ เออตัวครับ crafting table โอเค หินไม่มีอ่ะในตัว มีกล่องหมดเลยไง โอ้โห ขุดมาตั้งเยอะ ไม่มีสักกักก่อน นะฮะ ใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ขุดเอาไว้ โอเค ชุบ หนึ่งตัว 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 โอเค หนึ่งตัว ตรงนี้ส่วนของผมจะสเกลนะ เดี๋ยวผมเข้าไป fight มันก่อนแล้วกัน อืม ชุบ ยอไว้ยอไว้ มันเห็นแล้วแหละ มันต้องยอแล้ว โอ้โห เต็มเต็ม อย่ายิง อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง โอ้เออรีบร้อน รีบร้อนเหรอ โอ้ย พี่เกเขารีบร้อนเว้ย พ่อหนุ่มรีบร้อนเหรอ กินปลาแม่ง แคลเซียมครับ มีแต่แคลเซียมนะครับ กินปลานะ กินปลาบำรุงเอ่อสมองนะครับ อืม ใช่ปะวะ นะฮะ โอเค โอเค ถึงไหนกันแล้วนะ ถึงไหนกันแล้วด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปโละบ้านทิ้งก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยววันนี้นี่เดี๋ยวหลอดอาหารมันลดเร็วนะครับเรา เราไม่ค่อยอยากเลี้ยงไก่อะเราอยากจะแบบหาอาหารมากกว่านะ ตกปลามันตกยากเอา ตกมันตกยากนี่เก็บไม่ก็ได้ตกปลามันตกยากกันนะ เออเอาคืน <laughs> โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดทิ้งนะครับ อืม โอเคเนี่ยไม้นี่นะเดี๋ยวผมจะใช้ไม้นี่ในการสร้างบ้านนะพอดีผมไปดูแบบของบ้านคนอื่นมาแล้วมันสวยดีครับเพื่อคือผมจะลอกเอ่อลอกลอกบ้านเข้ามานิดนึงนะครับอืม ก็คือลอกไม่หมดหรอกก็แค่ลอกแค่นิดเดียวครับ แล้วผมก็มาดัดแปลงนะครับจนแบบ ก็คือแบบผมคิดก็คือต้องเป็นเป็นแบบมันต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ๆด้วยนะครับ หลังใหญ่ที่แบบพอจะจุกล่องเอาไว้ได้แล้วก็มีแบบห้องส่วนตัว อะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยคิดออกแบบเรียบร้อยแล้ว มาให้ข้างบนชุบโอเค ก็เลยคิดจะทำด้วยแหละตอนเนี้ย แต่ว่าอาจจะหมดเวลาก่อนก็เป็นได้นะครับอ่าหมดเวลาแล้วเหรอพี่ก็ถ่ายนะครับอาจจะถ่ายสิบห้านาทีนะครับก็ อืม เช่ก็ถ่ายแค่สิบห้านาทีพอแล้วนะครับมันแบบ จะได้แบบไม่รู้สินะมันจะหนุกหรือเปล่าสิบห้านาทีน้องๆไม่รู้นะเดี๋ยวผมก็คิดดูอีกทีแล้วกันนะครับถ้าว่างก็สิบห้านาทีนะที่จริงแล้วตอนนี้ผมกะจะหลับด้วยซ้ำไปนะครับจะไปนอนเนี่ยนะฮะกะจะไปนอนแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเวลากี่โมงอ่ะดูดิ ยี่สิบสองกี่ทุ่มอ่ะ เออสี่ทุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มเออสี่สิบเก้าเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็มานั่งถ่ายก่อนนะครับแล้วค่อยไปนอน แล้วค่อยไปตัดต่อคลิปที่โรงเรียนนะ แบ่งเวลาได้ดีมากหนูเอ้ย โอเคครับก็ลงคลิปใช่ไหมล่ะเน็ต Wi-Fi บ้านแม่เขาบอกว่าให้เล่นแค่สามทุ่ม สามทุ่มแล้วให้ปิดโอเคผมก็เลยต้องมานั่งอย่างนี้แล้วไปนั่งตัดต่อกลับบ้านมาลงแล้วก็นั่งทำงานบ้าน What lag อย่าบอกนะว่าหลุด Holy shit กูนี่เครียดเลยอ้าวไม่หลุด แต่ทำไมมันสะดุด มันคืออะไรครับทำไมมันถึงสะดุด เหมือนกับค้างไปเลย What แต่โปรแกรมถ่ายยังอยู่นะโอเค ก็โปรแกรมถ่ายมันเด้งนะ โอเค ก็ไม่ค่อยมีเรื่องเล่านะฮะ จะเล่าอะไรดีอะ มันไม่มีเรื่องเล่านะ ผมนี่แม่งก็โคตรแบบประหยัดเลยเว้ยเอาหินมาก็หินสามก้อนครับเสร็จปุ๊บเสร็จปั๊บเสร็จไม่ได้เอาหินมาเผื่อครับอย่างอื่นเลย เนาะ ฉลาดเนาะ ฉลาดเนาะ อย่าบอกนะตูต้องรีบกลับบ้านไปเอาใหม่อ่ะโอ้นั่นแหละว่าแล้ว ชึบมาเด้งเอาใหม่ อันหน้าไปทางนู้นนะแล้วผมอยู่กดตัวนี้ผมกดปื้มโป๊ะ โอเค แต่สูตรนี้มันใช้ได้แค่นิดเดียวเลย โอ้โอเคได้มามาจำนวนหนึ่งนะโอเคงั้นก็ใช้ pickaxe นี้ก่อนแล้วกัน ก็ไม่คิดไงว่ามันจะพังเร็วและขนาดนี้ไม่ได้คิดนะ แต่ pickaxe นี่ผมคิดเพราะว่ามันกลายเป็นสีแดงแล้วไงผมก็เลยคิดไว้ก็เลย craft เผื่อมาเนี่ยเห็นปะ นะมันก็จะเห็นดีกันนะอือฮึ ขุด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  เวลผมก็ยี่สิบหกแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้มาตกปลาไม่ได้เออไม่ค่อยได้มาตกปลาหาอาหารในเซิร์ฟนี้นะ โอเคเก็บของเลย เมื่อกี้เก็บได้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้มันตกได้หรือเปล่านะ ก็ไอ้พื้นนี้เดี๋ยวผมค่อยเลาะออกนะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นไม้สีขาวนะจะได้สลับสีสลับสีนะจะได้ลายตาหน่อยถุยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มออกแบบอันนั้นก็คือ stone brick นะครับในบ้านหลังนี้จะไม่ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปตกแต่งอย่างอื่น นะฮะ ตกแต่งอะไรดีอะ คิดไม่ออกนะฮะเราค่อยคิดแล้วกัน แต่พูดก็คือ cobblestone นี่แน่นอนครับใช้ใช้เยอะแน่ cobblestone นี่ได้ใช้เยอะแน่ฮะรอได้เลย โอเค จะมืดยังอ่ะพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์กินปลาหนึ่งตัวโอเค ใกล้มืดแล้วด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปทำดาบใหม่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเก็บของนิดนึงโอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้าน เหมือนต้นหญ้ามันเยอะเนาะ เยอะจังนะมันรกว่ะ เยอะโคตรเนี่ยตอนแถวเนี่ยเยอะมาก เวลาตีพวกสัตว์อะไรเนี่ยตีไม่ได้เลย หรือว่ามันแพร่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะหญ้าหญ้าหญ้าแบบหญ้าเป็นอย่างเงี้ยไอเทมเนี่ยมันแพร่หรือเปล่า แพร่ทีมันแพร่แบบเยอะเลยนะ เยอะเลย ก็รู้อยู่มันจะได้หาซื้อง่ายเพราะก็พอรู้อยู่แต่ว่า มันเยอะเกินไปนะถ้าเป็นแบบเขตของไม้สีส้มอะนะเป็นเขตเอ่อเขตสวรรค์หน้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะนั่นแหละ หญ้ามันโคตรสูงอะ เวลาตี monster เนี่ยตียากมากจำพวก creeper อะ คิดเดียวดีมากแบบตีอย่างยากอะโอ้ แมวมุมต้องขยุ่มหลังคาไงมาขยุ่มต้นไม้แถวนี้ เออเอาไม่โดนเอาใหม่เออไม่โดนเออโอเคพี่จะเข้าติดหนึ่ง โอเค ทำเพื่อ ทำเพื่อไม่ได้ของ กระตุกกระตุกนิดนึงชึบ โอเคมาแล้วบ้านอันเป็นที่รักของฉันแล้วก็กับอาหารของฉัน โอเค หนึ่งสองโอเคครับตัวติ๊กมาสองอัน เก็บ stone brick ที่ไม่ได้ใช้งาน เก็บอ่าสิ่งที่ไม่ใช้งานจริงโอเค เอาหินมาจำนวนหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า ไม่ ขี้เกียจครับขี้เกียจมาเยอะหนึ่งอันสองอันแล้วก็อีกอันหนึ่งนะเผื่อไว้เผื่อเหมือนเดิม เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อนปุ๊บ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  ไม่จำเป็นเยอะๆนะ โอ้โหไม่จำเป็นเยอะมากตา spider นี่เอาไปทำไม ฉันนี่เก็บไว้อันนี้เก็บไว้นี่เก็บไว้นี่เก็บไว้ไก่ย่างเก็บไว้ธนูเอาไปเลย อันนี้เก็บไป stick เอ้ย stick เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไป craft อะไรสักอย่าง อันนี้ไม่เกี่ยวไปใกล้ๆอันนี้ไม่เกี่ยวไปใกล้ๆโอเคงั้นเกี่ยวทุกอย่างโอเคมืดยัง หมดแล้วนอนได้แล้วครับโอเค จุบ โอเคแมนโอ้โหกดเตียงเลย โอเคเช้าแล้วนะไปไปทำงานต่อ ค่อยค่อยค่อยโอเคโอเค เช้าอีกวันหนึ่งที่สดใสจริงหรือเปล่า นะ พระอาทิตย์ก็ได้ ขึ้นมาแล้วครับก็ได้เวลางานของเราแล้ว นะครับ นะครับอืมขวานอยู่ไหนวะ ขวานต้นแอก โอเคโอเค ขุดกันก่อนแล้วกันเนาะ เหมือนเมื่อกี้มันเดินไม่ได้หรือเปล่าผมรู้สึกมันเดินไม่ได้เมื่อกี้ โอเคผมเปิดมอนเปล่าวะเปิดนะโอเค เพราะว่าไม่ค่อยเห็น monster ไงผมก็เลยคิดว่าผมเปิดมอนหรือเปล่า ก็เลยคิดอยู่ โอเคตัด อืม ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดีเนี่ยก็อาจจะเห็นเงียบๆไปบ้างนะขอโทษด้วยนะครับ ก็มันไม่มีอะไรจะคุยอะนะ ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยนะครับน้องมีเรื่องอะไรให้คุยวะล่ะ เป็นหนึ่งนะกูจะไปรู้กับน้องเขาไหมเนี่ย โอเค แล้วก็โปรแกรมเออ shou ของผมนะรู้สึกว่าไปอัปเดตมันแล้วนะผลท้ายรู้สึกว่าอัปเดตรู้สึกว่า แย่ลงนะเหมือนกับว่า มันเอาไว้ดูหนังอย่างเดียวเหมือนกับว่าเอามันแบบไม่ให้ถ่ายเกมอ่ะมันไม่สามารถไปปรับความชัดอะไรได้เลยฮะ เนี่ยนะปัญหาของโปรแกรม shou ในตอนนี้นะครับ เออน้องๆอาจจะเคยเห็นในคลิปที่ผมเคยทำนะไมค์นะ ที่ผมเคยทำนะไมค์ไอ้ที่แบบเป็นไมค์อ่ะอืมสอนแบบตั้งค่าไมค์แล้วผมเปิดให้ดูอ่ะนะฮะ ทุกคนถ้าเกิดดูจนจบก็น่าจะรู้ดีนะ อือฮึ อือโอเคประตูบ้านเราก็อยู่จุดเดิมนะครับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะอือฮึ ประตูบ้านอยู่นี่โอเคตรงนี้อือฮึ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บก็ใช้ไม้นี้แบบปกติแหละ ชื่อชื่อเฮ้ยทำผิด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 ผิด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  ไม่ใช่ของสิ้นเปลืองอย่างนี้สิ เออ เออ ใช้ของสิ้นเปลืองอย่างนี้ เรายังไม่รู้เลยจะวางตรงไหนดีเออนี่เราใช้เจ้านี่ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บโอเค อะไรของกูเนี่ยโอเคฮะช่างมันโอเคกดชิปไว้นะ อ๋อใช่ตอนนั้นผมเล่นในครีเอทีฟเนี่ย โอ้โห เจ็บเลย ผมไม่จุกเลย ตามใจแค่โอ้โหหญ้า หญ้ามาเป็นที่หญ้าเอ้ย เป็นสีเขียวพอดีด้วยนะ ผมไม่ต้องลงมาเลย ชุบโอเค ถึงไหนแล้ว ชุบชุบ ถึงไหนแล้วล่ะเนี่ยอ่า ไอตรงนี้ต้องทำไงต่อวะเนี่ย คิดแบบโอ้โอเคไม่เอื้อดีมากน้อง ชุบชุบชุบ ตรงนี้ผมวางอย่างนี้เลยไหมเป็นไร อันนี้ผมขอดูนะ อืม อืม ปึ๊บ ปึ๊บอืม เอาไปบล็อกนึง อ๋อต้องส่งอีกบล็อกนึงครับไม่ใช่ไม่ใช่ส่งส่งอีกบล็อกนึง ปึ๊บ ปึ๊บอือฮึปึ๊บปึ๊บอือฮึ ชุบโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือฮึ ตัดออก ปึ๊บ วางตรงนี้ไปป้าบแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บสองอันนี้ไป ชึบ เก็บเลย ตรงนี้เป็นประตูนะเป็นอย่างนี้ถูกแล้วอันนี้ก็ถูกแล้วโอเค ตรงนี้มันดูแปลกๆไปหรือเปล่าผมยังติดใจอยู่เลยนะ อืมไม่เป็นไรหรอกนะมั้งนะฮะ ก็ดูดี หรือเปล่าดูดีหรือเปล่า นะฮะ ช่างมันไปนะเราไม่สน ช่างมันไป ช่างมันไปปล่อยมันไป นะ อย่าไปเครียดกับมันอือฮึ ถามอย่างนี้เครียดแล้วได้อะไร นะฮะโอเค เออผมก็อยากรู้นะเครียดเครียดแล้วมันได้อะไรจริงนะ ได้ทุกข์ด้วยนะปัญหา อืมผมไม่ค่อยชอบหรอกครับเรื่องคิดมากผมไม่ค่อยชอบ นะคิดมากเนี่ยผมไม่ผมผมไม่ค่อยชอบคิดมากไง นะมันก็เลยแบบ ไม่ใช่ ไม่รู้จะคุยเรื่องแมวอะไรเนี่ยมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย นะไม่รู้มาไม่มีไม่ไม่เออไม่มีอะไรจะคุยอ่ะ ง่ายๆนะไม่ได้คิดมุกอะไรแป๊กๆไว้แล้ว ไม่ได้เตรียมมุกแป๊กมาเล่นนะ แต่มันก็แป๊กอยู่ดีเออไม่ใช่มุกที่ซ้ำไปนะโอ้โหเจ็บเลยกู ซีดอืม อือฮึ จะเล่นโมไม่โอเคไม่เริ่มตกยางออก เกี่ยวไหมพี่ โอเคโอเคตรงนี้ก็วางตรงนี้ปึ๊บ ทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่อผ่อนให้ตัวเองตายเร็วหรือ อือฮะ กดชิปโอ้โหกดชิปก็ช่วยอะไรไม่ได้ วางนี่ไปโอเค วางไปเลย วางไปเลยโอเค อืมผมขอดูก่อนนะ เหมือนมันจะสมดุลหรือไม่สมดุลกันว่า เอิ่มต้องขยายไป what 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 the fuck man โอเคโอเคโอเค ผมดูผิดผมดูผิดจริงๆต้องยาวถึงตรงนู้นนะพอดีดูผิดนึกว่าเห็นไม้ตรงนี้แล้วมันนึกว่ายาวแค่ตรงนี้นะดูผิดดูผิดโทษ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  เพราะว่าทำไมมันถึงไม่นี่เลยนะ ดูผิดดูผิดเออผิดผมผิดเอง ผมผิดเองครับผมผิดเองดูผิดดูผิด อืม ชึบชึบอืมชึบตรงนี้ก็ต้องเป็นไม้ไปเลยก็ได้ชึบ เออมันต้องอย่างนี้สิเพื่อน ใครเพื่อนแกฮะ ใช่หรือเปล่า อย่างนี้ป่ะ ชึบ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปอีกนิดนึง นี่ ตึ๊บตรงนี้ อ่าฮะ What is it man แป๊บนึงนะขอดูก่อนอืม ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เนี่ยของชายละ งงไว้ตรงนี้ช่างมันนะขอวางก่อนแล้วกัน งงอยู่นิดนึง สองสามอือฮึ ให้กดชิปไว้หน่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บอือฮึไม้หมด คิดแล้วว่าไม้ฉันมันหมดน่ะ คิดผิดแล้วแก หิวแล้วเกินหิวหิวหิว จะวางช่องผิดด้วยนะ ชึบชึบโอเคปั๊บปั๊บอือฮึ good job โอเค ชึบชึบ ชึบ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  โอเค ก็ทำงานนี้ไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรจะคุยจริงๆอะไรนะ เอาคุยอะไรดีครับน้องๆอืมถ้ามีอะไรคุยก็ว่ามา เฮ้ยลืมไปบินไม่ได้โอ้ เล่นในโหมดครีเอทีฟเยอะเกินจน ขึ้นสมองกระตุกเมื่อกี้นึกว่าบินได้กดสองรอบเลย ผลท้ายเป็นไงตรงมาดังแอกอย่างนี้เลยเอ้ยมันดังแอกไม่ได้นี่หว่า What the fuck man โอ้ดีเชียดเครียดเลยนะเออผมเครียดเลย ผิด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  อืม จุดตรงนี้วางปุ๊บ ขุดขุดก็คล้ายกับวางไม้ปุ๊บสามบล็อกสลับอะไรอย่างงี้นะฮะเออ จุดอืม เดี๋ยวอย่านึกว่าเป็นครีเอทีฟหมดอีก ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ผมจะให้มันแบบเท่ากันไงตรงเนี้ย มันดูแล้วมันแปลกๆป่ะอันนี้ห่างหนึ่งป้อย ตัวนี้ดูแล้วมันห่างหนึ่งบล็อกอืมก็ไม่เป็นไรพอใช้ได้อยู่ แต่หลังจากตรงนี้แล้วมันงงๆไง ที่จริงมันเป็นหนึ่ง สอง ตรงนี้ต้องเป็นในนี่กระจกนะฮะแต่นี่ผมทำอย่างนี้ไปเลย มันเลยดูมึนๆหน่อยนะอืม มาด้านนี้ปุ๊บมันก็มึนอยู่ดี เฮ้ย งงเว้ย งงเว้ยงงเว้ย อืมมันงงอยู่ดีละเว้ย โอ้ยปวดหัว โอ้ย ปวดหัวกี่นาทีเนี่ย สิบแปดนาทีเอาช่างมันกัน ขอคิดกันว่าทำไงกับตรงนี้ดี นะ เออ งั้นเดี๋ยวผมลดขนาดบ้านลงนิดนึงก็แล้วกันนะ ผมนี่ยอมลดขนาดบ้านเลยนะเพื่อทำให้แบบมันออกมาดีเนี่ย แป๊บนึงนะนี่ตกลงกูเล่น hardcore อยู่จริงหรือเปล่าวะนะ โอ้ ผมได้ลงทุน ตรงไหนนะ โอเคโอเค ตรงนี้ต้องเป็นวางไม้ว้าว โอ้ shit man guys ตกตอนเนี้ยนะ โอ้โหสุดๆเลยกู ตรงนี้ตรงดีนะ นี่ฮะ ก็คล้ายจุดเดิมแหละนี่ ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้ เออได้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  ครับคราวนี้ความสมดุลก็เสมอกันแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแต่ก็คงต้องได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วกดแชร์ให้ผู้อื่นดูแล้วกด sub ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับโอเคบ๊ายบาย